สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันเช่นเคยนะคะกับคุณครูมัลลิกา ทิพยมณีนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเรียนกันเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ค่ะ มีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ อธิบายวิธีการแต่งกายที่เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ สวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้เหมาะสม กับโอกาสและสถานที่ได้ด้วยตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ค่ะ การแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะนักเรียนนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะเราจะต้องทำกิจกรรมมากมายร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การแต่งกายที่เหมาะสมนะคะจะช่วยให้ทำกิจกรรมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับแรกนะคะนักเรียนการแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ ให้สวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น เมื่อทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้านนะคะ เช่น นั่งเล่น ดูโทรทัศน์ ทำการบ้าน อ่านหนังสือ หรือให้อาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ นะคะ นี่จะเป็นภาพการ์ตูนนะคะนักเรียน การแต่งกายเมื่อทำการบ้านนะคะ จะเห็นว่า เด็กใส่เสื้อยืดแขนสั้นค่ะ ส่วนการแต่งกายเมื่อนั่งดูโทรทัศน์นะคะ จะเห็นว่าเด็กชายใส่เสื้อยืดแขนสั้นและกางเกงขาสั้นค่ะ ส่วนภาพต่อไปนะคะ การแต่งกายเมื่อรดน้ำต้นไม้เช่นเดียวกันค่ะ ใส่เสื้อยืดนะคะ แบบหลวมสบาย แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นค่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อให้อาหารสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันค่ะ ใส่เสื้อยืดแขนสั้น สบายๆ และกางเกงขาสั้นค่ะ จะใส่เหมือนกันหมดเลยนะคะ มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ให้เลือกเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านให้เหมาะสม กับวันที่อากาศร้อนหรือฤดูร้อนค่ะนักเรียน เราควรจะเลือกเบอร์อะไรดีคะ เบอร์หนึ่งจะเป็นเสื้อกันหนาว เบอร์สองจะเป็นรองเท้าพละ เบอร์สามจะเป็นกางเกงขาสั้นให้เวลาคิดค่ะ ค่ะ เราจะเลือกข้อสามนะคะ เพราะว่าเป็นกางเกงขาสั้นเหมาะสำหรับใส่ฤดูร้อนนะคะ ถ้าเราใส่ข้อหนึ่ง จะเหมาะกับฤดูหนาว เพราะว่าเป็นเสื้อกันหนาวแขนยาวค่ะ ถ้านำมาใส่ในฤดูร้อนนะคะ เราจะรู้สึกร้อนมากค่ะ ส่วนภาพที่สองนะคะ เป็นรองเท้าพละนะคะ เหมาะสำหรับใส่ออกกำลังกาย หรือว่าใส่ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องตอบข้อสามนะคะ มีคำถามทบทวนความรู้นะคะว่าเสื้อผ้าหลวมๆ สวมใส่สบาย เหมาะสำหรับทำกิจกรรมใดค่ะ ให้เวลาคิดค่ะ แน่นอนนะคะ ต้องเหมาะในเวลาเข้านอนค่ะ สรุปความรู้ที่ได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ด้านการแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง และสวมใส่สบายนะคะ เพราะว่าซักทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เพราะต้องสวมใส่บ่อยๆ โดยสวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น เมื่อทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน และสวมเสื้อผ้าหลวมๆ สวมใส่สบาย เนื้อผ้าอ่อนนุ่ม และมีสีอ่อน เพื่อจะเข้านอนค่ะ คุณครูขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ที่เป็นข้อมูลให้นักเรียนได้รับความรู้ในวันนี้นะคะ จากวัฒนาพาณิชย์สำราญราษฎร์ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในวันนี้นะคะ ด้านการแต่งกายเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ